ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้าง และเต็มไปด้วยทรัพยากรถ่านหินสำรองมากเป็นอันดับ 5 ของโลก ทำให้ถ่านหินมีราคาถูก ถ่านหินจึงถูกนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าควบคู่กับแหล่งพลังงานหมุนเวียนอื่นๆ ปริมาณการใช้ถ่านหินผลิตกระแสไฟฟ้าของอินเดียนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากช่วงปี 2561 ถึง 2562 อยู่ราวๆ 9.1% หรือใช้ถ่านหินมากเกือบ 1,000 ล้านตัน และกระบวนการเผาถ่านหิน คือแหล่งปล่อยก๊าซทำลายชั้นบรรยากาศของโลกจากภาคอุตสาหกรรมมากราว 80% โดยโครงสร้างพื้นฐานทางไฟฟ้าของประเทศอินเดียนั้นยังถูกมองว่ายังไม่มีความน่าเชื่อถือ และมีการประเมินว่าพลังงานที่ผลิตได้ 27% ถูกสูญเสียไประหว่างการขนส่งหรือถูกขโมย ขณะที่ปริมาณการผลิตไฟฟ้านั้นยังมีน้อยกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าอยู่โดยเฉลี่ย 9% ประเทศอินเดียประสบกับปัญหาไฟดับบ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งอาจกินเวลานานถึง 10 ชั่วโมง ยิ่งไปกว่านั้น ประชากรกว่า 300 ล้านคน หรือราวๆ 25% ไม่มีไฟฟ้าใช้เลย แสดงให้เห็นว่าประเทศอินเดียนั้นยังล้าหลังด้านการจัดการพลังงานให้เพียงพอกับความต้องการในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา เหตุการณ์ไฟดับครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศอินเดีย เกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2555 โดยเกิดขึ้นเป็น 2 เหตุการณ์แยกกันในวันที่ 30 และ 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2555 โดยไฟฟ้าเริ่มดับสนิทช่วง 02:30 น.เช้ามืดตามเวลาท้องถิ่น เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบแก่ประชากรกว่า 620 ล้านคน คิดเป็นประมาณ 9% ของประชากรโลก หรือครึ่งหนึ่งของประชากรประเทศอินเดีย ใน 22 รัฐทางตอนเหนือ ตะวันออก และตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย เหตุการณ์ไฟฟ้าดับดังกล่าวทำให้เกิดความโกลาหลในชั่วโมงเร่งด่วนในเช้าวันจันทร์ รถไฟที่เป็นระบบขนส่งมวลชนสำคัญของประเทศต้องหยุดให้บริการ รถไฟหลายร้อยขบวนต้องหยุดวิ่งประมาณ 3-5 ชั่วโมง ไฟสัญญาณจราจรใช้งานไม่ได้ ทำให้รถติดอย่างหนัก การจราจรแทบเป็นอัมพาต ทำให้เกิดความวุ่นวายบนท้องถนน โดยเฉพาะในกรุงนิวเดลี เมืองหลวงประเทศอินเดีย ขณะที่บางแห่งต้องพึ่งพาเครื่องปั่นไฟสำรอง ระบบประปาใช้งานไม่ได้ ทำให้น้ำไม่ไหล นอกจากนี้ คนงานเหมืองกว่า 200 คน ติดอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินรัฐเบงกอลตะวันตกและอีก 65 คนในรัฐจารขัณฑ์ เนื่องจากลิฟต์ที่ใช้ขึ้นจากอุโมงค์นั้นใช้งานไม่ได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ไฟดับในครั้งนี้ ยังไม่แน่ชัด โดยทางกระทรวงพลังงานอินเดียคาดว่าต้นเหตุของปัญหานั้นเกิดมาจากรัฐทั้ง 4 รัฐ ได้แก่ รัฐหรยานา รัฐปัญจาบ รัฐอุตตรประเทศ และรัฐราชาสถาน ซึ่งทั้ง 4 รัฐมีการใช้ปริมาณกระแสไฟฟ้ามากเกินข้อกำหนด ทำให้โรงงานผลิตไฟฟ้าและจุดจ่ายไฟฟ้าทางตอนเหนือของประเทศ ถูกดึงไฟฟ้าไปมากกว่า 70% แม้กระทรวงพลังงานจะออกมาตักเตือนรัฐเหล่านั้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้ว แต่ก็ยังถูกเพิกเฉย ส่วนสาเหตุในวันที่ 2 นั้นยังไม่ชัดเจนเช่นเดียวกัน แต่นายสุชิลกุมารชินเด รัฐมนตรีพลังงานอินเดีย ระบุไว้ว่า อาจเป็นผลสืบเนื่องจากวันแรกที่เกิดไฟดับที่เมื่อระบบโครงข่ายไฟฟ้าภาคเหนือล่ม ก็มีการดึงไฟจากภาคตะวันออกมาใช้ทำให้ระบบล่มเป็นทอดๆเป็นบริเวณกว้าง โดยวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เริ่มสามารถกลับมามีไฟใช้ได้ในบางส่วน ทางด้านกระทรวงพลังงานของอินเดียยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกในการแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ไฟดับครั้งดังกล่าวอย่างชัดเจน แต่ในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น มีการใช้เครื่องปั่นไฟสำรองตามสถานที่สำคัญ จากนั้นระบบไฟฟ้าได้ส่งจ่ายกำลังไฟฟ้าไปยังสถานที่สำคัญต่างๆก่อน เช่น โรงพยาบาล การคมนาคม การจราจร สนามบิน จากนั้นจึงมีการแก้ไขระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก เพื่อค่อยๆจ่ายกำลังไฟฟ้าไปในส่วนอื่นต่อไป แนวทางเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในอนาคต จากข้อมูลระบบไฟฟ้าและการผลิตไฟฟ้าในประเทศอินเดียทำให้สามารถคาดการณ์ได้ว่าเมื่อเกิดปัญหาขัดข้องขึ้นกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก การแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับจะใช้ระยะเวลานานในการแก้ไขความขัดข้องที่เกิดขึ้น เนื่องจากพลังงานไฟฟ้าจะถูกผลิตจากโรงงานไฟฟ้าขนาดใหญ่ และเนื่องด้วยประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ทำให้โรงไฟฟ้าอยู่ห่างจากผู้ใช้มาก แต่ในทางกลับกัน ประเทศอินเดียเป็นประเทศหนึ่งที่มีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน จากประเทศที่เคยพึ่งพาแต่ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าในอดีต เมื่อต้นทุนการผลิตพลังงานไฟฟ้าทางเลือกลดต่ำลง จึงมีการลงทุนด้านพลังงานสะอาดแทน จนอินเดียสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทางเลือกได้มากเป็นอันดับ 5 ของโลก จึงสามารถนำข้อดีดังกล่าวมาพัฒนาร่วมกับระบบไมโครกริดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือให้กับระบบไฟฟ้าภายในประเทศอินเดียได้ โดยระบบไมโครกริดคือระบบไฟฟ้าแรงดันต่ำหรือแรงดันระดับปานกลางที่มีขนาดเล็ก ซึ่งได้มีการรวบรวมระบบผลิตไฟฟ้า โหลดไฟฟ้า ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระบบกักเก็บพลังงาน และระบบควบคุมอัตโนมัติเข้าไว้ด้วยกัน โดยภายในระบบไมโครกริดนั้น โดยเมื่อเกิดปัญหาขัดข้องเกิดขึ้นกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก เช่น เกิดฟ้าผ่าที่สายส่งไฟฟ้า ระบบไมโครกริดจะรับรู้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก ระบบควบคุมไมโครกริดจะสั่งการอย่างอัตโนมัติ ให้ระบบไมโครกริดทำงานแยกตัวอิสระออกมาจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก และเนื่องจากระบบไมโครกริดมีระบบไฟฟ้าเป็นของตัวเอง บางระบบอาจมีระบบกักเก็บพลังงานเป็นส่วนประกอบด้วย หลังจากที่ระบบไมโครกริดแยกตัวอิสระออกมาจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าหลัก จึงสามารถบริหารจัดการให้แหล่งผลิตไฟฟ้าหรือระบบกักเก็บพลังงานภายใน จ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับโหลดที่มีความต้องการสูงภายในระบบไมโครกริดนั้น เช่น สถานพยาบาล สัญญาณไฟจราจรได้อย่างต่อเนื่อง หากเป็นระบบไฟฟ้าแบบเดิมจะไม่สามารถจ่ายไฟให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นวงกว้างได้จนกว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดข้องที่เกิดขึ้นได้เสียก่อน จึงต้องใช้เวลานานในการแก้ไขปัญหาความขัดข้อง และไฟฟ้าที่ถูกผลิตขึ้นมาโดยโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งโดยทั่วไปจะอยู่ห่างจากผู้ใช้ไฟมาก ไฟฟ้าจึงต้องถูกส่งผ่านระบบส่งและระบบจำหน่าย เป็นระยะทางไกล ทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานไฟฟ้าส่วนหนึ่งไป ซึ่งในกรณีระบบไมโครกริดนั้น จะมีระบบผลิตไฟฟ้าอยู่ภายในระบบ ระบบไฟฟ้าตั้งอยู่ใกล้กับผู้ใช้ไฟ จึงทำให้ระยะทางการขนส่งไฟฟ้าลดลงมาก ซึ่งส่งผลให้ความสูญเสียในการขนส่งไฟฟ้าลดลงตามไปด้วย ดังนั้นระบบไฟฟ้าที่เป็นระบบไมโครกริดจะได้รับความน่าเชื่อถือทางไฟฟ้าสูงกว่าผู้ใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบไมโครกริด ทำให้เพิ่มความมั่นคงในการจ่ายกระแสไฟฟ้ามากขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างในประเทศอินเดียได้ รวมทั้งยังลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาและบำรุงรักษาอีกด้วย